สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผมน้าเล็กช่อง เอเดนฟิชชิ่งผูกเบ็ดตกปลานะครับจะพาทุกท่านมาผสมเหยื่อตกปลานิลปลาตะเพียนปลาสลิดหรือว่าปลากินพืชด้วยแป้งข้าวโพดนะครับ เหมาะสำหรับตกชิงหลิวสปิ๋วนะครับและเมื่อผสมเสร็จแล้วนะครับในคลิปนี้ผมจะ พาไปทดลองตกดูด้วยนะครับว่าปลาจะกินแป้งที่เราผสมไปไหมนะครับพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาดูวัตถุดิบของเรานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราจะนำมาผสมกันนะครับอันดับแรกนะครับก็คือแป้งข้าวโพดนะครับแป้งข้าวโพดนี้นะนะจะหายี่ห้ออะไรมาก็ได้นะครับผมอาจจะไม่ให้ดูยี่ห้อมากเกินไปนะครับเพราะว่ากลัวเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเขาจะลบคลิปเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับยี่สิบเจ็ดบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ไข่ไก่นะครับอย่างที่สองนะครับ สำหรับอย่างที่สามนะครับก็จะเป็นพวกน้ำมันพืชที่ ใช้แล้วที่ทอดแล้วหรือว่าน้ำมันพืชที่ยังไม่ใช้น้ำจะเป็นน้ำมัน ปาล์มน้ำมัน ถั่วเหลืองน้ำมันอะไรได้หมดนะครับน้ำมันมะพร้าวยิ่งดีนะครับ แล้วก็ น้ำมันที่เจียวออกมาจากมันหมูนะครับได้หมดนะครับอันนี้ผมใช้น้ำมันทอดหมูนะครับก็อาจจะมีชิ้นหมูมาด้วยนะครับผม โอเคครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับนะนะขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะใช้แป้งข้าวโพดนี้สองช้อนพอนะครับเพราะผม ใช้ประมาณนี้ก็พอนะครับ นะนะควรจะผสมไป เท่าที่พอใช้นะครับอย่าผสมเยอะเกินไปนะครับก็คือผสมเสร็จปุ๊บ เราก็ออกจากบ้านไปแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับอย่าไปผสมหมักไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะ เสียนะครับมันจะเน่ากลิ่นไข่เน่านะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ตอกไข่ลงจานของเรานะครับเราจะตักเอาเฉพาะไข่แดงนะครับเมื่อเราตอกไข่ลงแบบนี้เราก็เอาช้อนนี้นะครับ ตักเอาเฉพาะไข่แดงนะครับไข่ขาวเราไม่เอานะครับเราก็เอาไข่แดงนี้ลงมาผสมกับแป้งข้าวโพดของเรานะครับ จากนั้นเราก็เอามือของเรานะครับขยำนะครับบีบนวด ไข่ แดงของเรานี้นะครับให้เข้ากับแป้งข้าวโพดของเรานะครับ เราทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ จะเอานิ้วหรือว่าเอามือของเรานั้นไปแตะน้ำมันนะครับไปแตะน้ำมันแล้วก็มาบีบบีบบีบนะครับเพื่อไม่ให้แป้งข้าวโพดนั้นติดมือเรานะครับหรือว่าเพื่อแป้งข้าวโพดนั้นจะเซ็ตตัวง่ายนะครับ เราก็บีบบีบนวดๆให้มันได้ที่แบบนี้นะครับถ้ามันยังเหลวอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะโรยแป้งข้าวโพดเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับแล้วเราก็บีบบีบ นวดนวดให้เข้ากันนะครับแล้วก็ เราก็ใช้น้ำมันแตะบีบนวดเข้าไปด้วยนะครับเพื่อเรานั้นจะ ได้ความนิ่มแล้วก็ความเหนียวนะครับสำหรับเหยื่อนี้มันจะเหนียวนิ่มนะครับที่ใช้แป้งข้าวโพดเพราะว่า เวลาลงน้ำเนี่ยมันจะเหนียวนะครับมันจะค่อนข้างที่จะละลายยากนะครับ นี่ครับก็นวดให้ได้ที่เลยนะครับผม พอไปถึงหมายตกปลานะครับเราก็จะใช้พวกลำหรือว่าพวกเหยื่อที่เราโยนอ่อยลงไปนะครับโรยโรย เพื่อจะมีกลิ่นนะครับกลิ่นเหยื่อที่เราอ่อยนะครับ โรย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 แล้วก็นวดนวดใส่ อ่าเหยื่อก้อนนี้ของเราอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะมีความหอมของกลิ่นเหยื่อแล้วก็ความมันนะครับน้ำมันนี้ก็จะกระจายล่อปลานะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับเวลาเราหยิบหรือว่าเรา ดึงออกมาเพื่อห่อใส่กับตาเบ็ดนะครับมันก็จะไม่ติดมือนะครับนี่ฮะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ถุงพลาสติกนะครับเราใส่ ถุงพลาสติกแล้วก็เอาหนังยางรัดไว้หรือว่าใส่ บรรจุ หีบห่อของเรานะครับอย่าให้อากาศเข้านะครับเดี๋ยวแป้งเราจะแห้งนะครับ โอเคครับนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปทดลองตกกันเลยดีกว่าครับ
ครับสำหรับเหยื่อที่เราทำมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันเหลวมากเราก็เอาลำผสมนิดนึงนะครับ ให้มันปั้นได้พอดีนะครับ เราก็หล่อใส่ตาเบ็ดของเราเลยนะครับ ก็หล่อตามลูกตาเบ็ดนะครับ ตาเบ็ดเล็กเบ็ดใหญ่ก็ ใส่ตามนั้นนะครับเอาไปตก ชิงหลิวตกปิ๋วนะครับตกปลานิลก็ได้นะครับ ก็เราก็ต้องมีเหยื่อล่อหวานเหยื่อล่อลงไปนะครับ ก็ทำพอดีคำ นี่ครับของผมก็ประมาณนี้นะครับ สลิดใสสวย ว้าว เนี่ยครับ เหยื่อมันก็ บางตัวก็ละลายบางตัวก็ไม่ละลายนะครับ ถ้าเราปั้นเหนียวมันก็อยู่ได้ดีนะครับ
ครับนอกจากตกปลาสลิดแล้วเราจะมาตกตามคลองดูนะครับ เวลาตกตามคลองนะครับต้อง อ่า ใช้ลำหรือว่าเหยื่อของเรานี้นะครับหวานอ่อยลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็อาจจะเอาเหยื่อของเราที่อ่อยลงไปนะครับนวดนวดใส่กับ เหยื่อที่เราทำมานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็หุ้มตาเบ็ด นะครับ โอเคครับเรามาดูกันเลยครับ กดอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ แต้มที่แปด มัน โอ้ย นี่ครับนานาก็ลองไปทำกันดูนะครับ กดอีกแล้ว <laughs> มีแต่แบบนี้ <laughs> เก้าแต้มแล้วครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ก็ขอฝากอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผม แล้วก็ขอฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ข้อคิดท้ายคลิป ปลาชอบกินอะไรเราไม่รู้ จึงทดลองเหยื่อให้ปลากิน แต่ถ้าอยากรู้ว่าคนคนนั้นชอบอะไร ให้ฟังสิ่งที่เขาชอบพูดถึง God bless you เอเดนฟิชชิ่งผูกเบ็ดตกปลา